เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะจังหวัดตรังขับเคลื่อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมพิธีกรรมโนราโรงครูและการแสดงพื้นบ้านควบคู่กับมาตรการด้านสาธารณสุขหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 คลี่คลายนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของจังหวัดตรังเริ่มคลี่คลายลงตามลำดับดังนั้นจึงได้อนุญาตให้มีการจัดกิจกรรมทางสังคมต่างๆโดยงานมงคลสมรสให้จัดพิธีตามประเพณีได้การจัดงานเกี่ยวกับประเพณีพิธีทางศาสนาและพิธีการต่างๆให้จัดได้ภายใต้มาตรการป้องกันโรคที่เพียงพอเพื่อลดโอกาสเสี่ยงจากการติดเชื้อขณะที่พิธีกรรมโนราโรงครูและการแสดงพื้นบ้านเช่นหนังตะลุงลิเกป่าร้องแง่งกลองยาวซึ่งเป็นการรวมตัวของคนหมู่มากให้ผู้จัดยื่นแผนบริหารจัดการและมาตรการป้องกันโรคณที่ว่าการอำเภอในพื้นที่โดยให้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอได้ตรวจประเมินหากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอพิจารณาเห็นชอบแล้วจึงจะสามารถดำเนินการได้ทั้งนี้ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งผู้จัดงานนักแสดงนักดนตรีทีมงานที่เกี่ยวข้องกับการแสดงและผู้ชมแสดงผลตรวจ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเข้าร่วมกิจกรรมด้วยเพื่อให้การขับเคลื่อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องควบคู่กับมาตรการด้านสาธารณสุขณ ประภัส มณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน